สวัสดีครับก็อยู่กับ หน้าค่าย388 Go นะครับท่านผู้ชม อ่ะหมายแรกนะครับท่านผู้ชมไปที่ น้ำเงินนะครับ 2.5K นะก็เปิดแรกของเรานะครับ มาดูว่าจะเป้งปล้างให้เราหรือเปล่า จังหวะนี้มาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม มี7นี่ไงเรา8ด้วยท่านผู้ชมสวยงามนะครับ หมายนี้นี่สวยงามเลยนะ ถือว่าแจ่มแจ่มนะครับท่านผู้ชมหมายนี้ถือว่าแจ่มแจ่ม ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นที่ แดงไหม ไปที่แดงนะครับ 1.5K ครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับจังหวะนี้6กับ3 6ครับ5 6เข้ามาทีดิ ได้แค่2ครับท่านผู้ชม9กับกลุ่มไม่มาด้วยกันตั้งแต่เปิดแรกอะ เสียดายนะครับ ไปต่อนะครับท่านผู้ชม ย้ำแผลเดิมแล้วกัน 3K ด้วยนะไม้นี้นะ เอาเรื่องแน่ ไม้นี้นี่เอาเรื่องแน่นะครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบมาทีดิ จังหวะนี้8นะครับท่านผู้ชมเขา1เองกงกง จะโอ้โห1กับ2แล้วก็2 2ท้ายเกมนะกงไม่มาด้วยกันตั้งแต่เปิดแรกอะ เสียดายเลย ย้ำไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ย้ำไปครับมา ต้องแบบว่าหนักๆแน่นๆนะครับ มาไหมครับ 7 5นะ นี่ไงท่านผู้ชมอ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ สำหรับนี้ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ